I'm a good student.
I'm a good student.
ต่อกันที่คำถามข้อนี้ค่ะ อาจารย์อดัมลองนึกถึงสถานการณ์หนึ่งนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยในกลุ่มกำลังจริงจังกับการทำงานอยู่ แต่อยู่ๆก็มีคนหนึ่งที่พูดเล่นไม่เข้าท่า
อืม
เล่นมุกอยู่นั่นแหละไม่ยอมทำงานสักที ต
อื้
องการที่จะบอกคนคนนั้นว่ามันใช่เวลาไหมเนี่ย
ม
มันใช่ไหม
เคยคิดจะพูดกับซู่ชิงหลายรอบแล้วนะฮะ
<laughs> แรง
ใช่เวลาไหมเนี่ย <laughs> ก็แปลตรงตัวได้นะครับ Do you think that this is the time
อือหือ
for that นะฮะ that ก็คือคำพูดหรือมุกของคุณนะครับ คิดว่ามันเหมาะกับตอนนี้หรือเปล่านะครับ
อืม คุณอย่าฟังดูส่วนตัว คุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าเรามีปัญหากัน
<laughs> Do you think that this is the time and the place for that ซึ่งอดัมเอาคำว่า the place เข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
place ก็จะเป็นกาลเทศะนะฮะเทศะคือ place ใช่ไหมกาละก็คือเวลานะครับ
อ่า ค่ะเวลาโอ้โห สุดยอด
<laughs> ใช่ไหมเป็น this isn't the time or the place for that kind of behavior นะครับ อันนี้จะเป็นการด่าแบบเป็นผู้ใหญ่นะครับ
อืม ค่ะแต่ก็เจ็บแต่ก็เจ็บ
ผู้ดีนะครับใช่แต่ก็เจ็บนะครับ เพราะว่าเราใช้คำสูงนะครับ เป็น kind of behavior behavior ก็คือ
อืม
ความประพฤตินั่นเองนะครับ หรือเราบอกว่า
ค่ะ
that is inappropriate นะครับเพราะว่า
อืม
appropriate ก็คือเหมาะสมนะครับ เหมาะสมกับตอนนี้หรือว่าตอนนั้นที่เราพูดถึงนะฮะ It was inappropriate of you to act like that ไม่เหมาะสมนะครับที่จะทำตัวแบบนั้นอะไรประมาณนี้
I am so sorry.
<laughs> Are you sorry?
<laughs>
That's that's the real question. เขาจริงใจหรือเปล่านะครับ Is she sincere? Her behavior has been very inappropriate. หรือถ้าตัด in ไว้ข้างหน้าก็กลายเป็น appropriate ที่บอกนะครับ เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
inappropriate ไม่เหมาะสมเราพูดสั้นๆนะครับ
อืม
ถ้ามีเด็กหรือว่ามีใครก็ตามทำอะไรนะครับ ที่ไม่เข้าท่าไม่เหมาะสม
ค่ะ
พูดแค่ว่า inappropriate
อืม
หรือ that is inappropriate
จะมาทั้งประโยคก็ได้ หรือจะมาแค่คำคำนั้นคำเดียวก็ได้
ใช่ inappropriate แล้วก็ทำอย่างนี้
ทำหน้าแบบว่าเป็นแบบ disapproving look
inappropriate wow I am disappointed ผิดหวังนะครับ I am so disappointed in your behavior ผิดหวังกับความประพฤติของคุณนะครับ นึกว่าคุณเป็นคนดีกว่านี้นะครับ
อืม
I thought you were better than this อันนี้ก็แบบด่าเป็นผู้ดีนะฮะ แต่ว่าแรงมากนะฮะ
ค่ะ <laughs> นึกว่าคุณจะเป็นคนดีกว่านั้น
ใช่ ใช่
วันนี้เราก็สอนแต่คำที่แบบเอาไว้กัดเอาไว้ดุด่าแบบว่าไม่แรงแต่ว่าเจ็บไปนานๆนะคะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะตำหนิติเตียนใครสักคนหนึ่งค่ะว่ามันใช่เวลาหรือเปล่าเนี่ย
Did you get tickets to the concert?
Yet I got your ticket to your concert.
You got me tickets too?
Yeah,
All right.
your with your money.
Oh, with my money.
<laughs>
Okay. ก็คือคุณไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตหรือยังนะครับ
คอนเสิร์ต
ก็คือไปเอานะครับ
ค่ะ
หรือไปไปซื้อในที่นี้คือซื้อนะครับ get tickets to a concert นะครับ
ซื้อ ค่ะ
หรือถ้าสมมุติอดัมบอกว่าอ่าเห็นใส่เสื้อตัวใหม่นะครับ แล้วบอกว่า hey, when did you get that shirt?
I got it yesterday.
อ่าถูกต้องนะครับ ก็คือคุณซื้อมาเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะ คุณซื้อมาเมื่อไหร่แล้วก็ตอบว่า got I got.